ครับ ครับเสร็จจากเลี้ยงงัวเลี้ยงนกมาแล้ว บ่มีแนวกินเลยสิปิ้ง โทรศัพท์กินกับข้าวครับผม นี่ครับ ไฟแดงๆครับ เข้าเล่นเด้อครับเด้อ คือสิถอดจอ โทรศัพท์ครับ ถอดจอโทรศัพท์มันบ่มี ฮอตแอร์บ่มีลมร้อนบ่มี ไดร์เป่าผมครับ ข้างๆไฟจักหน่อยครับ กาวมันคั่วครับถอดจอจอมันเสียครับ ครับสวัสดีครับ วิธีถอดจอ โทรศัพท์หรือแท็บเล็ตก็แล้วแต่ครับ จอที่ถอดออกทั้งหน้านี่ครับ อันดับแรกเราก็ต้อง ใช้เข็มหรือว่าอันใดก็ได้ครับที่มัน เป็นคมบางๆแซะครับแซะแซะไปตามร่องนี่ครับแซะไปตามร่อง เปิดทางซะก่อนครับแซะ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 ไปครับจิ้มจิ้มจิ้มกันครับ อันนี้แท็บเล็ตครับ ยี่ห้อ ASUS ครับ จอแตกตายครับ หลังจากปิ้งย่างเรียบร้อยแล้วก็ถอดจอแล้วครับเนี่ย ASUS ครับแท็บเล็ตครับ เอาแล้วครับ อันนี้นี่ ครับอันนี้นี่ ครับอันนี้นี่ บอร์ดครับ เหลือแต่บอร์ดครับ แต่แบตครับ เก็บอยู่ตรงหน้าครับห้องแลบ นี่ครับ ที่นี่ก็ทำความสะอาดแคะกาวทำความสะอาด ถ้ามีน้ำยาล้างบอร์ดล้างนี่ก็ล้างครับเช็คสายแพร่สาย ต่างๆครับ รอ งบประมาณรออุปกรณ์ครับ มีเงินบ่ยากครับสั่ง นี่ก็มาส่งอยู่เถียงหน้าที่ก็ได้ครับง่ายครับ อุปกรณ์ครับ เนี่ยครับอุปกรณ์ซุ่ม แงะงัดครับ หาเท่าที่หาได้ครับ บ่มีแอร์ร้อนบ่มีลมร้อนบ่มีโบเป่าผมครับ บ่มีสิ่งเหล่านั้นครับแต่ว่าต้อง มาประดิษฐ์เครื่องมือขึ้นอีกเทื่อหนึ่งครับ หลังจาก ถอดจอนี่แหละครับ ถอดเรียบร้อยครับ ค่อยดู ตอนต่อไปเนาะพี่น้องคนละครับ เบิ่งคลิปต่อไปบัด มีจอใส่จอแล้ว มันสิได้บ่ครับแต่ว่าจอแตกนี่เปิดติดอยู่ครับ จอหงอยู่ครับ คันเอาจอมาใส่แล้วมันบ่หงก็แสดงว่ามันก็ต้องมีแนวเปลี่ยนไปอีกแต่ว่าคิดว่า คิด 100% คิดว่า 80% คิดว่าต้องหงครับ ไข่ไก่เด้อไข่ไก่เด้อ กระเทียมเด้อกระเทียมเด้อ ไข่ไก่เด้อครับเด้อไข่ไก่เด้อครับเด้อ กระเทียมเด้อกระเทียมเด้อครับเด้อ ผู้ใดมีโทรศัพท์แท็บเล็ตเก่า บ่ใช้เอาไว้หกเฮือนหกซานเอามาแลกไข่ไก่กระเทียมเด้อ ผู้ใดมีโทรศัพท์แท็บเล็ตเก่า มันฮ้างมันเก่าของบ่ใช้เอาไว้หกเฮือนหกซาน มาแลกไข่ไก่มาแลกกระเทียมเด้อครับเด้อ มันสิให้หน่วยมันสิให้จักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับ ของผมนี่บ่ได้แลกครับผมสะสมไว้ครับ โทรศัพท์แท็บเล็ตเก่าครับผมสะสมไว้ครับผมมันเป็นรุ่นไหนแน่ครับ ส่วนมากสิจอครับ จอครับอันนี้ นี่ครับผมสะสมไว้โทรศัพท์แท็บเล็ตแต่รุ่นแต่รุ่นครับ เดี๋ยวเราผมจะบรรยายต่อไปเนาะครับเนาะ อันนี้ นี่ เนื่องจากมื้อเช้านี่ครับ ผมปิ้งแล้วก็ผมก็ชำแหละออกครับ ชำแหละออกถอดจอมาแล้วครับ ASUS ครับ มันเป็นแท็บเล็ตครับบินออกแล้วครับ จอครับ จอแตกครับ เปลี่ยนจอครับ นี่ครับ อันนี้ บอร์ดครับบอร์ดกับแบตครับ ก่อนที่ถอดผมก็เปลี่ยนแบตเปลี่ยนถอดสายแบตสายหยังออกครับ สายแบตนี่ครับ นี่ครับสีแดงสี ฟ้ามี3เส้นนี่ครับ แบตครับ ชำแหละแล้วครับ ทั้งไอ้จออยู่ที่อยู่ด้านนี้ครับนี่ครับผม ครับ นี่ครับ เราจะแคะกาวครับแคะกาวทำความสะอาดแล้วก็ สั่งจอมาใส่ครับ กี่บาทก็ค่อยว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ อันนี้จอครับ หลังจาก ปิ้งแล้วย่างแล้วครับ แคะออกมาครับเป็นจอชุดทั้งพลาสติกทั้งเป็นกระจกครับ แคะออกแล้วครับนี่อุปกรณ์ที่ งัดแงะครับ เท่าที่จะหาได้ครับหมออันใดเอานั่นครับประดิษฐ์คิดค้นขึ้นครับมาอยู่เถียงนาครับ นะครับ การ นี่ครับ เยซู ครับ จอแตกบินลงครับ บินลง นี่ครับรุ่นนี้ครับ บ่ตายครับแต่สายแพร่มันขาดครับเอาไปร้านซ่อม ผมมันวานสั่งให้ได้แต่ไปถามแล้วบ่เห็นบ่รู้จักบ่ทราบเลยครับ ครับอยู่ร้านนี้ก็ได้ครับอยู่อำเภอโซ่นี่นะครับ บ่บอกชื่อดอกว่าร้านไหนครับ นี่ครับไอ้นี่รุ่นนี้นี่ ซัมซุงโน้ต3ครับ นี่ครับ จอครับนี่ก็ได้ครับ อันนี้แบตครับแบตบวมแล้วนี่ครับตะกี้บ่บวมเลย มันต้องได้เปลี่ยนแบตพร้อมครับนี่ แต่เฉพาะจอนี่ ผมเสิร์ชเบิ่ง 3,000 กว่าครับ แต่ที่นี่ โน้ต3นี่ราคาออกใหม่ๆนี่พี่น้องก็สิรู้ว่า มันสิเท่าไหร่เนาะ แต่ไปหาช่างแล้วครับ แต่ทุกเครื่องล่ะผมไปหาช่างบางครั้งเขาก็สิบอกว่าซ่อมแล้วบ่คุ้มว่าซั่น อ้าว ซ่อมมันคุ้มมันคุ้มจังได๋ ลางเทื่อก็ไปหาช่างนี่ครับ มันสิบอกว่าถิ่มรถว่าซั่น ซื้อใหม่เห็นว่า ผมก็เลยว่า อันนี้หัวเว่ยครับนี่ หัวเว่ยนี่ จอบ่เสียแต่ทัชสกรีนเสียเพราะว่าทัชสกรีนกับจอนี่มันฝังนำกันครับ สั่งแล้วมันบ่มีครับผมเสิร์ชเบิ่งนำเน็ต อันที่จริงนั่นโทรศัพท์รุ่นนี้นี่ครับคันเขาไปซื้อใหม่ๆราคามันก็ตกลงมาแล้วครับบ่ฮอด 2-3,000 3,000 หรือ 4,000 เท่าใดผมก็บ่รู้นะพี่น้องสิรู้จักอยู่ครับ แต่จอนี่บ่ราคาจอราคาอะไรมันบ่ลดครับมันเป็นจังซี่ครับ บ่รู้เป็นเหตุใดครับนี่ครับแบตของหัวเว่ยอันนี้ครับ อันนี้ โค้งนั่นมันครับโค้งทั้งข้างมันฝาประกอบข้างครับ ต่อลงมานี่ก็ เป็นแท็บเล็ตครับ ของหัวเว่ยครับอันนี้ทัชสกรีนแตก รูดบ่ไป ครับจอ บ่ตายแต่ว่าจอกับทัชสกรีนมันฝังนำกันมันต้องได้เปลี่ยนทั้งจอทั้งทัชสกรีนมันพร้อมกันทีเดียวเลยครับนะครับ ปัญหาแรกๆก็ตู้ เสียบชาร์จนี่แหละครับปัญหาเสียบไปเสียบมา ไล่หักก็เลยผมก็เลยต่อสายเชื่อมออกมา โยงออกมาผ่านข้ามไป หม่องชาร์จจากแบตออกมาเลยครับไปชาร์จข้างนอกครับ เป็นสาย USB เสียบ มีฟ้าไอ้แท็บเล็ต เอซูสที่ผม ถอดจอนี่ครับ นี่ครับผม ต่อเป็นสาย USB ชาร์จเข้าไป ตัวชาร์จเลยครับ นี่แหละครับ เป็นสั้นครับ ไอ้ที่พี่น้องว่าไอ้ เขาแลกเอาไปเฮ็ดหยังนี่พี่น้องบางคนก็สิรู้จักแหล้วเนาะ คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกเกี่ยวกับโทรศัพท์คอมพิวเตอร์นี่ครับ อยู่ในสายแพร่หรือทางไฟหยังต่างๆในหม่องเสียบซิมหยัง มันจะมีแร่ทองคำครับ ทองคำแบบใดครับทองคำเป็นสร้อยเฮาแขวนคอนี่แหละครับ เขาจะไปสกัดเอาครับหลายๆเครื่องกรองคือข้าวคือน้ำนี่ครับมันจะมีหม่องต้มหม่อง หลอมได้สลึงนึงได้ 50 ตังค์เขาสิสะสมไปเรื่อยๆครับพวกนี้ ซื้อไข่ซื้อกระเทียม กิโลกี่บาทเนาะพี่น้องเนาะ โลกี่บาทไข่ไก่พวกนี้ เนาะพี่น้อง เบิ่งนะครับเด้อ อันนี้ก็ต้องรอ ช็อตต่อไปว่าผมสั่งจอมาแล้ว มันสิได้บ่ครับ เวลาผมเปลี่ยนจอครับ 100% นี่ผมว่า 80% เพราะว่า ขนาดจอแตกนี่ผมไม่ เปิดจอยังลุกยังหุงอยู่ครับนี่แหละครับ เพราะว่ายุคนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปหาช่างมันก็บอกว่า ถิ่มโลดซื้อใหม่ว่าซั่น ผมก็เลยถามคืนย้อนคืนครับว่า ร้านเจ้านี่มันร้าน ซ่อมบ่ ครับมันก็เขียนจบเจียวร้านซ่อมผู้เชี่ยวชาญศูนย์ มือถือหยังเพิ่นว่าไปพุ่นแล้วครับเนาะ บาดนี้ผมก็เลยว่าเจ้าคือบ่เขียนร้านถิ่มว่า ม่อยเถียงกันนะครับกับช่างอัน FC ผู้ใดเป็นเจ้าของร้านผมบ่ได้บอกว่าเจ้าเด้อเจ้าของร้านซ่อมโทรศัพท์ครับผมเจอแต่แบบนี้ครับ คันผมถิ่มไปซื้อเครื่องใหม่ผมสิไปซ่อมให้หยังเนาะครับบางครั้งนี่ โทรศัพท์นี่เนาะพี่น้องเนาะ โทรศัพท์นี่บางครั้งนี่ข้อมูลเฮาไปถ่ายรูปอีหยังไว้ อยู่ในหันหลายๆอย่างบรรยากาศดีๆแล้วข้อมูลสำคัญสำคัญเฮามันอยู่ในหันเนาะพี่น้อง บังเอิญมาโทรศัพท์มันตายเนาะพี่น้องเนาะ มันเอาออกบ่ได้ครับนะเครื่องบ่ตายนี่ฮู้ว่ามันสิตายนี่เฮาสาย USB หรือว่าเฮาโอนข้อมูลลง memory card หรือว่า โอนข้อมูลออกจาก เครื่องลงสาย USB เข้าคอมพิวเตอร์ไว้นี่บางทียังไคอยู่เด้เนาะครับเนาะนี่ข้อมูลหยังมันอยู่ในหันเอาออกบ่ได้เนาะพี่น้อง บางครั้งเฮาก็เสียดายเนาะเงินทองของขาวเพื่อจะหามาได้ ยิ่งยุคคุมื้อนี่เนาะพี่น้องยุค เขาอยากมากแพงหรือว่ายุคโควิดจังซี่เนาะพี่น้อง มันมีของเก่าหรืออันใดพอซ่อมแซมได้ก็ ซ่อมไปเนาะบ่ว่าโทรศัพท์เก่าโทรศัพท์ใหม่มันเล่นเฟซเล่นไลน์ได้ก็ถือว่าใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็หลายบาทหลายตังค์ ไอ้เครื่องพวกนี้รอขึ้นเคียงครับผมสิเปลี่ยนเบิดล่ะถ้ามีเงินผมสิเปลี่ยนออกเบิดครับสิซ่อมให้ดีขึ้นมาครับ อันไหนบ่ดีผมก็สินั่นขึ้นครับ อันผู้มีเงินซื้อเครื่องใหม่ก็บ่ว่าเพิ่นละเนาะเพิ่น ถิ่มเพิ่นบ่ใช้ มันห่วยเพิ่นถิ่มครับก็บ่ว่าหยัง อีกเครื่องนั้นก็หัวเว่ยครับ มันสตาร์ทบ่ขึ้นครับ มันสตาร์ทบ่ขึ้นที่แรกมันเป็นไลฟ์สดบ่ได้ Facebook ล่ะครับมันสดบ่ได้ผมก็เลยไปดาวน์โหลดโปรแกรมยังบ่มาตะกี้ผมก็ใช้อยู่ครับ เครื่องมันเต็มบ่หรือว่าไม่รัดลงเครื่องครับ บูตบ่ขึ้นครับ บูตบ่ขึ้นแล้วก็แบตก็เสื่อมแน่ครับ ต้องล้างอิหยังออกทั้งอย่าง format ถิ่มครับ อันนั้นก็เป็น ไอ้สปอตไลท์โซลาร์เซลล์ครับอันนี้แบตผมโม่ครับผมเอาแบตจาก power bank ห้างแน่ ผมก็มาเลือกเอาก้อนใดดีเอามิเตอร์วัดเอา หลายๆตัววัดเอาก้อนมันดีมันดีก็มาบวกผสมลงกันเขาครับ แบตครับแบต3-4ลูกครับผมเฮ็ด power bank ใส่ครับ อันนี้อยู่เถียงนาเนาะพี่น้องเนาะ เวลาว่างๆ หลังจากมาจากเลี้ยงงัวเลี้ยงนกแล้วครับ ผมก็มาเฮ็ดครับ เอาโอกาสหน้าค่อยเจอกันอีกช็อตต่อไปเนาะ สวัสดีครับผม